เอาไปดูสนามบินโคราชครับวันนี้เกือบแตกครับเพราะว่าประชาชนไปแห่รอคุณทักษิณนะครับบินไปที่นั่นเพื่อไปร่วมงานศพลุงป๊อกซึ่งเป็นคนขับรถคนสนิทที่มีประเด็นมาก่อนหน้านี้แต่ว่าเขาทำงานกันมา40 ปีแล้วก็มีเรื่องประเด็น40 สวด้วยนะครับ นี่คือที่สนามบินโคราชครับนครราชสีมาช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกเนี่ยเดินทางไปพร้อมกับคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและคุณพานทองแท้ชินวัตรลูกชายนะครับไปพร้อมกับแกนนำพรรคเพื่อไทยด้วยเครื่องบินส่วนตัวไปร่วมงานฌาปนกิจศพ นายวิชัยช่างเหล็กหรือว่าลุงป๊อกคนขับรถคนสนิทของคุณทักษิณ โดยทันทีที่คุณทักษิณพร้อมคณะเดินทางไปถึงเนี่ยประชาชนก็แห่มารอรับเป็นจำนวนมากนะครับมาผูกผ้าขาวม้าบ้างมาโอบกอดมาขอถ่ายรูปคุณทักษิณก็ทักทายจับไม้จับมือโอบกอดกันไปนะครับประชาชนต่างก็ตะโกนออกมาบอกว่ารักทักษิณคิดถึงมากบางคนโหถึงขั้นร้องไห้นะกลั้นน้ำตาไม่อยู่เหมือนกันนะครับ ช่วงเที่ยงคุณทักษิณและคณะก็เดินทางไปกินส้มตำพันล้านที่อำเภอโนนสูงครับอาหารกลางวันก็มีทั้งหมี่ผัดโคราชส้มตำโคราชแล้วก็อื่นๆอีกมากมายคุณทักษิณออกมาบอกครับว่าไม่ได้กลับไทยนานบ้านเมืองเปลี่ยนไปมากครับแต่ว่าเห็นชาวบ้านแล้วก็สงสารเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยจะดี GDP เติบโตเพียงแค่ 1.5% เท่านั้นแล้วก็รู้ดีว่าวันจันทร์นี้ คุณเศรษฐาทวีสินท่านนายกเนี่ยนะครับจะมีการเรียกประชุมครม.เศรษฐกิจเพื่อหาทางแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนเพราะตอนนี้กำลังซื้อของประชาชนไม่มีเลย
ค่ะ
นายกเขาก็เป็นห่วงเรื่องนี้คุณทักษิณบอกครับ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้อง 40 สว ที่เข้าชื่อเพื่อที่จะยื่นถอดถอนคุณเศรษฐานะคะหลายคนก็ตั้งคำถามว่านี่เป็นกระบวนการวางยาพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าคุณทักษิณก็บอกว่าในพรรคเพื่อไทยไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนแต่ภายนอกพรรคคุณทักษิณบอกว่าการเมืองยังเป็นการเมืองที่ลี้ลับใช้คำว่าลี้ลับค่ะส่วนที่นักวิชาการออกมาบอกว่าให้จับตานายใหญ่เรื่องการไล่เช็คบิล 40 สว ที่เข้าชื่อกันเพื่อถอดถอนนายกเนี่ยนะคะคุณทักษิณบอกว่าผมจะไปมีสิทธิ์อะไรวันนี้ก็เป็นคนแก่คนหนึ่งที่คอยให้คำปรึกษารุ่นน้องๆช่วยกันทำให้บ้านเมืองเจริญดีกว่าไม่มีน้ำยาอะไรหรอกผมแก่แล้วส่วนที่คนมองว่าตำแหน่งนายกมีนางสาวแพทองธารอยู่ด้วยนั้นเป็นเหมือนคู่ชิงนะคะเป็นเหมือนแผนสำรองกรณีที่คุณเศรษฐาได้ถูกถอดถอนไปคุณทักษิณบอกว่าอยากให้นายกเศรษฐาอยู่ให้นานที่สุดเพราะงานกำลังเข้าที่ต้องใช้เวลาและยังรับช่วงต่อรัฐบาลทหารและโควิดมาถึง3ปีเหตุการณ์บ้านเมืองก็หนักปัญหาแก้ไม่ง่ายต้องอดทนไปด้วยกันแล้วก็บอกว่าไม่มีใครนิ่งนอนใจนะตนออกมาตนไม่ได้มีตำแหน่งหน้าที่อะไรแค่ให้คำปรึกษาเท่านั้นค่ะ
จะเล่นงานผมเหรอโอ้ยผมไม่มีอะไรให้เล่นแล้วแก่แล้ว นะต่างคนต่างอยู่เถอะ
แล้วแบบนี้พรรคเพื่อไทยต้องเตรียมการรับมือยังไงบ้างไหมครับ
ไม่มีอะไรครับก็ทำอะไรให้ถูกต้องมันเป็นไร ไม่ต้องไปใส่ใจไม่ต้องไปหวั่นไหวมาก
ตำแหน่งของนายกก็มีคนบอกว่ามีคุณแพทองธารรออยู่ด้วยอย่างเงี้ย
<laughs> คืออยากให้นายกนิดเนี่ยอยู่ให้นานที่สุดเพราะว่างานมันกำลังเข้าที่นะต้องใช้เวลาทุกอย่างคือรับช่วงรัฐบาลต่อจาก รัฐบาลที่เป็นรัฐบาลทหารแล้วก็มีโควิด3 ปีเนี่ยเหตุการณ์บ้านเมืองหนักเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาก็ไม่ง่าย
นั่นเป็นประเด็นที่ให้สัมภาษณ์นะครับแต่ว่าผมตามต่อเรื่องวิถีแล้วกันนะบ่าย 3 โมงที่ผ่านมาคุณทักษิณพร้อมคณะก็เดินทางไปงานฌาปนกิจศพลุงป๊อกที่วัดสังฆชินารามนะครับอดีตคนขับรถที่อยู่ด้วยกันสนิทสนมกันมา
ค่ะ
40 ปี ส่วนโซเชียลก็เอาชื่อลุงป๊อกเนี่ยไปขุดโยงว่านี่เป็นการปิดตำนานคดีซุกหุ้น
อืม
ไปขุดตรงนั้นขึ้นมาบอกว่าคุณทักษิณก็เลยปฏิเสธที่จะตอบคำถามเรื่องนี้แล้วก็โบกมือบ๊ายบายได้แต่ยิ้มนะครับเพราะว่าคดีซุกหุ้นเนี่ยมันก็ยาวนานมาแล้วอะไรแบบนี้ครับส่วนช่วง
ค่ะ
5 โมงเย็นที่ผ่านมาคุณทักษิณก็เดินทางไปพร้อมกับคณะไปกราบท้าวสุรนารีหรือว่าย่าโมเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับแล้วก็ช่วงค่ำวันนี้เดี๋ยวจะไปรับประทานอาหารกับคุณสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภแกนนำพรรคชาติพัฒนาแล้วก็จะเดินทางพร้อมคณะกลับกรุงเทพครับ